แต่อีกคนนึงอ่ะอันนี้ก็น่าด่านะพี่กนวีสืบแสงอะค่ะ
นะครับ อ่า
มีข้อเสนออะบอกว่า จะให้รับคือเห็นใจผู้อพยพอันนี้เห็นใจได้และเป็นมนุษยธรรมพื้นฐานเราไม่ว่ากันแต่มันใช่ไหมกับการให้คนเหล่านี้หางานให้ทำเปิดศูนย์ให้อยู่ดูแลเลี้ยงดูไอ้แบบนี้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
อ่า อืม
วันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยก็เลยพูดถึงประเด็นการรับมือกรณีที่สหรัฐเนี่ยตัดงบสนับสนุนโรงพยาบาลในค่ายผู้ลี้ภัย 9 แห่งในไทยอะค่ะคุณภูมิธรรมบอกว่ารัฐบาลก็ได้รับผลกระทบเรื่องนี้เช่นกันเพราะว่าเราเองก็เป็นประเทศหนึ่งในผู้ช่วยเหลือซึ่งส่วนที่ดำเนินการต่อในเรื่องนี้ก็คือ IRC และองค์การสหประชาชาติหรือ UN ในความรับผิดชอบของเราก็คือดูแลช่วยเหลือตามศักยภาพแต่เรื่องนี้ทาง UN ประกาศว่าเดี๋ยวจะจัดการภายใน 3 เดือนโดยจะไปเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์นะคะดังนั้นเป็นเรื่องของ UN โดยตรงไม่ใช่เรื่องของเราแต่เอาล่ะอันไหนมีหน้าที่เราก็ทำไปส่วนที่นายกนวีสืบแสงบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมเนี่ยเสนอให้รับรองผู้ลี้ภัยเข้ามาทำงานอย่างถูกต้องในบ้านเราได้เป็นแนวทางที่จะทำได้ไหมไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมค่ะ
ทำได้หรือมองว่ามันจะก่อปัญหา
คือผมได้รับฟังข้อเสนอจากคุณกรวีบ้างจากทางพรรคประชาชนบ้างผมอยากให้มองความเป็นจริงอยู่ๆให้เราไปบอกว่ารับรองทั้งหมดเนี่ยเราจะแบกไหวไหมถามประชาชนไทยว่าจะเอาเปล่านะครับเป็นการคิดดีเป็นการคิดดีนะไม่ได้คิดถูกต้องที่ดีคิดดีแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำได้ข้อเสนอแบบนี้มันไม่ควรเป็นข้อเสนอที่มาช่วยกันคิดจริงๆเพราะมันเป็นการ เหมือนกับว่ารัฐบาลไม่ได้ดูแลให้ทำอย่างนี้แต่จริงๆทำแบบนั้นปัญหามันตามมาอีกเยอะนะครับหรือแม้กระทั่งที่ ผมเห็นพรรคประชาชนหรือคุณโรมพยายามพูดว่านู่นนี่นั่นเนี่ยอยากให้คิดบวกอย่าไปคิดว่าอะไรเนี่ย มันเป็นปัญหาหมดรัฐบาลจะต้องรับผิดชอบอยู่แล้วกระบวนการวันนี้รัฐบาลดึงความร่วมมือทุกส่วนรวมทั้งภาคประชาชนและก็พื้นที่มาช่วยกันหรือบางเรื่องเนี่ยเมื่อวานนี้เห็นบอกว่ามี ผู้ช่วยรัฐมนตรีของจีนมาทำมี คุณอะไร พรรคประชาชนอะแล้วก็มาโพสต์บอกว่าเห็นแล้วเศร้าใจเหลือเกินมันน่าจะมีรัฐมนตรีของเราไปเดินกลับมีแต่เฉพาะผู้บัญชาการโตโต้ อยากให้คิดบวกครับมองดูว่าจริงๆการทำงานจริงๆเนี่ยจริงๆระดับรัฐมนตรีคุยกันแล้ว นะครับรัฐมนตรีความมั่นคงของจีนมาก็คุยกับเราแล้วคุยกับรัฐมนตรีเราแล้วหลายกระทรวงทั้งผมทั้งกระทรวงอื่น 2-3 กระทรวง แล้วก็คุยกันมาถึงมาตรานี้ว่าให้ไปสำรวจร่วมกัน ไม่ต้องให้นายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องต้องลงไปเดินทั้งหมดหรอกครับ
อืมนะครับ
เห็นด้วยกับอาอ้วนบางเรื่องและไม่เห็นด้วยกับอาอ้วนบางเรื่องที่เห็นด้วยก็คือประเด็นว่าเฮ้ยเราจะรับรองผู้ลี้ภัยแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะมันเป็นเรื่องของความมั่นคง
อ่า อืม
และมันเป็นเรื่องของงบประมาณถูกไหมคะถึงเราจะอยากมีมนุษยธรรมแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่เราไม่ใช่เตี้ยอุ้มค่อมไงคะที่สำคัญคือเรื่องความมั่นคง
อืม
เห็นมีหลายคนน่ะถามมาว่าดูสิบางจังหวัดจะเป็นเมืองหลวงของบางประเทศไปแล้วด้วยซ้ำไปอ่ะ
อืมอืมอืม
และบางที่อ่ะเขามีโรงเรียนสอนภาษาของคนที่อพยพเข้ามาทำงานเนี่ยอย่างเป็นล่ำเป็นสันแล้วด้วยคลิปก็มาแล้วอะไรอะไรก็มาแล้วไอ้แบบนี้มันคือเรื่องของความมั่นคงเห็นใจได้อยากช่วยได้แต่ว่าไม่ใช่จะมา
อ่า อืม อืม
เอาเปรียบหรือเบียดเบียนกับคนบ้านเราอ่ะ
โอ้ คือ จะให้รับรองผู้ลี้ภัยคือหนึ่งเนี่ยนะ
อืม อืม
ถ้าได้ฟังถ้าดูเมื่อเช้าเราอ่านโพสต์ของคุณพิสุทธิรวมถึงอ่านโพสต์ของคุณ
พี่สุทิน ใช่ นันทิวัฒน์สามารถ
นันทิวัฒน์สามารถว่า ตามชายแดน 90,000 คนถึง 100,000 คน 9 จุดเนี่ยเรายังไม่นับเป็นผู้ลี้ภัยเพราะไทยเราเนี่ยไม่ได้ไปเซ็นสัญญารับรอง
อืมอืม ใช่ ไม่มีศูนย์อพยพผู้ลี้ภัย
คือพอเราไม่ได้รับรองเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยคนที่เข้ามานี่ก็คือเป็นการช่วยกันชั่วคราว
พักพิงชั่วคราว
นะเป็นศูนย์พักพิงของผู้ได้รับผลกระทบจากสงครามอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
นะแต่พักพิงชั่วคราววงเล็บหลายคนก็อยู่ตลอดไปเลยชั่วคราวที่ยาวมาก
เพราะมันมีขบวนการของเจ้าหน้าที่ที่รับเงินสองต่อ
อ่า อ่า
คือรับเงินจากฝั่ง UNHCR มาว่าเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเอาเงินนี้มาช่วยนะส่วนอีกขาหนึ่งก็ไปรับเงินจากญาติหรือ
อ่า
เพื่อนของผู้อพยพเหล่านี้บอกเอามาช่วยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ที่อยู่ประเทศที่สามแล้วอ่ะ
มันเป็นการทำกำไร
อืม
มันเป็นการทำกำไรที่จริงๆแล้วมันผิดกฎหมายควรจะต้องดูแลอภิบาลที่ส่วนหนึ่งหลังจากนั้นต้องส่งออกให้เขาไปอยู่ที่อื่น
อ่า อืม คุณกนวีเนี่ยเอาจริงๆนะผมไม่เคยเห็น
อืม
คุณกนวีออกมาพูดเวลาเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะ
ค่ะ
คุณกนวีก็เป็นสสบัญชีรายชื่อก็จริงแต่ว่า เขาพื้นที่เขาอยู่ก็อยู่ปัตตานีแถวๆนั้นนะครับแถว3จังหวัดเนี่ยคุณก็จะเคลื่อนไหวทำงานอยู่แถวนั้นเวลาเกิด พวกโจรทั้งหลายไปเผาโรงเรียนไปเผานู่นวางระเบิดนู่นนี่นั่นโคมคามโคมคามเนี่ย คุณไม่ออกมาด่ามันรอมฎอนปันจออีกคนนึง
อืมอืมนั่นมีคดีด้วยนะอืม
นะ คุณออกจะเลิกยกเลิกกฎอัยการศึกอย่างงู้นอย่างนี้ คือบางเรื่องกฎหมายมันเป็นเครื่องมือของเจ้าหน้าที่ให้ทำงานดูแลรักษาความปลอดภัยชาวบ้านได้สะดวก เป็นเครื่องมือในการที่ บังคับใช้กฎหมาย ต่อพวกที่ ก่อความไม่สงบ
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ มันเหมือนกับบางคนเนี่ยพยายามจะเอาหลักสิทธิมนุษยชนเรื่องมนุษยอะไรต่างๆมาดึงขาเจ้าหน้าที่เอาไว้
อืม ค่ะ
นะ พูดง่ายว่าเหมือนกับมีคนมีเรื่องทะเลาะกันนะ
ค่ะ
พิมพ์ก็บอกพี่ก้องยาพี่ก็มาห้ามมามัดมือผมอย่างเดียวอีกคนหนึ่งมาต่อยผมเอาต่อยผมเอาแบบเนี้ย
ค่ะ
เหมือนกัน
อืม
พวกนี้เหมือนกัน แล้วคุณบอกจะให้ผู้ลี้ภัยเนี่ยควรจะหางานให้ผู้ลี้ภัยทำงานถูกกฎหมายในประเทศไทยหนึ่งรับรองเขาก่อนพอรับรองปุ๊บเขาจะมีสถานภาพ
ถูก
ทางกฎหมาย
ถูกค่ะ
แล้วก็หางานให้เขา 9 จุดชายแดนไทยพม่าเนี่ยประมาณ 90,000 คน
ค่ะ
คุณจะหางานอะไร 90,000 ตำแหน่งให้เขาอะ
อืม
อะ คนไทยตกงานปีนึงเท่าไหร่อะ
คนไทยไม่ทำเอง
เออ
คนไทยไม่ทำเองแล้วก็จ้างมาดี
<laughs> เออ
ถูกกว่าแรงงานขั้นต่ำอีกเชื่อไหม
นะ เนี่ย
แล้วพอไม่ได้แรงงานขั้นต่ำเท่าทำยังไงเดินขบวนวันแรงงานเดี๋ยวพี่ก้องดูนะทุกๆวันแรงงานเมเดย์เมเดย์เนี่ยจะมีกลุ่มคนที่เป็นต่างด้าวอะค่ะมาร่วมเดินขบวนด้วยขอเงินค่าแรงขั้นต่ำขอขึ้นค่าแรงด้วย
เดี๋ยวอีกหน่อยคงขอสิทธิ์ในการเลือกตั้งอ่ะ
จริงขอบ้านเพื่อคนไทยฟรีด้วยไหมล่ะ
นะ
เอาเลยไหมล่ะ
ขอเงินหมื่นด้วย
อ่า
นี่พูดเนี่ยไม่ได้มีอคติกับ
<laughs> เชื้อชาติใดๆ
เชื้อชาติใดๆนะแต่กำลังพูดเรากำลังวิพากษ์วิจารณ์ถึง นโยบายของรัฐหรือ
ค่ะ
นักการเมืองสสต้องวิจารณ์ได้
ใช่
นะ
ใช่ความเห็นถ้ามันไม่เอาอ่าวมันออกนอกอ่าวไปอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้